สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพามาดูน้อง Pao Pao ครับผม น้อง Pao Pao ขอโทษด้วยนะครับที่ ขาดช่วงในการอัดวิดีโอไปหน่อยครับ อาบน้ำให้น้องแล้วครับตะกี้ น้องเล่น เล่นดินก็เลยดูเปื้อนๆหน่อย Pao Pao สวัสดีจ้าหน่อยเร็ว สวัสดีจ้าหน่อยเร็วสวัสดีจ้าหน่อยเร็ว โอ้โหเก็บขยะมาให้อีกแล้วครับมามามา เก็บขยะมาให้อีกแล้ว ไม่มีของกินให้ครับ กินต่อไป ดินเต็มเลยครับ ช่วงค่ำครับผม นี่เป็นอาหารมื้อเย็นครับ แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่งก็ตอนตอนกลางคืนครับ ตอนกลางคืน ก็จะจะจะเอาอาหารให้เรื่อยๆอาหารน้องเขาเรื่อยๆ เดี๋ยวรถขนอาหารน้อง Pao Pao ยังไม่มาฮะ เดี๋ยวสักพักจะมาละ ยังไปตัด กิ่งไม้ใบหญ้าอยู่ครับ ขอโทษด้วยครับผม ช่วงนี้มีเวลาน้อยไปหน่อยครับ ก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอ ให้ เอฟ ซี น้องได้ดู โบน้องก็ยังไม่ได้ซื้อครับ เดี๋ยวรอเข้าตลาดก่อนครับ เดี๋ยวเราจะซื้อมาติด ดีโบน้องหายครับ โบของน้องหาย อายุน้องตอนนี้ก็เข้าสองปีกับหกเดือนแล้วครับ สองปีหกเดือนแล้วครับ ก็ย่างเข้าปีที่สามครับ ความสูงก็น่าจะอยู่ประมาณ ความสูงครับ น่าจะอยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบเซนครับ เมตรยี่สิบความสูงน้องอยู่ร้อยยี่สิบครับ โดยประมาณ ส่วนตอนกลางวันเราจะล่ามโซ่น้องแค่ขาเดียวครับ แต่ตอนกลางคืนเราก็จะจะใส่สอง สองขาครับ แต่น้องก็ไม่ได้ดื้อครับ แต่เราก็ใส่ ใส่ให้น้องเขาเคยชินกับโซ่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวโตไปถ้าเกิด ไปฝึกแล้วก็ใส่ตอนโตเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวน้องจะ ไม่ ไม่ชินนะครับ ก็เลยต้อง คล้อง คล้องหย่อนๆครับ คล้องหย่อนๆเอาไว้ ให้น้องเขา เขาเคยชินกับโซ่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวโตไปเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่ ฝึกให้น้องได้ ได้ใส่ครับ แต่ก็ไม่น่าจะ จะดื้อนะครับ แต่ว่าเราก็ฝึกให้น้องเคยชินครับ นี่ เก็บมาให้แล้วครับผม นี่ นี่ เก็บมาให้ เดี๋ยวรถขน เดี๋ยวรถขนหญ้ามานะครับ เดี๋ยวค่อยกินนะครับ เก็บมาส่งอีกละ อืม พักโลกครับ น้องเปาดูตาครับ มองหาของกินจนตาจะหลุดละ ขอบคุณ เอฟ ซี น้อง Pao Pao ครับ ที่คอยติดตาม มีเวลาเราจะลงให้ดูเรื่อยๆครับ สองปีกับหกเดือนครับ ส่วนเพื่อน Pao Pao ก็อยู่ข้างบ้านครับ ก็ห่างจากน้อง Pao Pao ไปประมาณสัก ประมาณร้อยเมตรครับ อืม อยู่ตรงนั้น ตัวนั้นอายุน่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบครับ ห่างกับน้อง Pao Pao มาก ก็ยังดีครับมีเพื่อน ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวยังไงเราจะพยายามอัดลงให้ดูเรื่อยๆครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี น้อง Pao Pao มากครับ สวัสดีครับ